สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ช่อง Benja Channel นะจ๊ะ มื้อนี้ก็เข้าสวน ตัดบักแตงอีกแล้วจ้า แตงลูกใหญ่ๆ เป็นไว้แค่สองสามมื้อเนาะจ้ะ เมื่อวานนี้ก็มาตัดใบออก เพราะว่ารู้สึกว่าในบ้านผักมันชื้นเนาะ แล้วมันติดเชื้อโรคใบด่าง ก็เลยตัดใบแก่ๆออกจ้ะ มื้อนี้ก็จะมาตัดแตง แล้วก็มะระก็เริ่มเห็นมีหมากน้อยๆแล้วจ้ะ เป็นดอกมีหมากแล้วเนาะ นี่ เห็นแล้วลูกแรก ลูกที่สอง ตรงนี้นะจ๊ะ เห็นบ่ล่ะ นั่น หลายลูกแล้วจ้ะ สามลูก สี่ลูกแล้วเนาะ มา ตัดแตงกันพี่น้องมื้อนี้ เอาขาตั้งกล้องมานำ แต่ว่าขาตั้งกล้องพัดเตี้ย อืม สุดยอดอีหลีแตง หวานๆกรอบๆจ้า ตัดไปมื้อเดียวแซ่บไปกินเบิดเลย บ่ได้แช่ฮอดตู้เย็น เอานะจ้ะ ขออนุญาตตัดแตง ตัดออก เพราะว่าเดี๋ยวหมากน้อยๆเขาจะได้ใหญ่ ลูกนี้ใหญ่กว่าหมู่บ่ นี่ ลูกใหญ่มีสองลูกจ้ะ ลูกนี้นำ ตัดออกแล้วลูกน้อยๆเขาก็จะได้ใหญ่ นี่ พอดีตำนะจ๊ะ สอง สองหน่วยนี่ตำกินคนเดียวอิ่ม อยู่ข้างล่างอีกจ้ะ ลูกข้างล่างเนาะ อยู่ข้างในใน เอายาก ส่วนมากฝรั่งเพิ่นจะกินลูกส่ำนี้เนาะจ้ะ เพิ่นจะบ่กินลูกใหญ่ ว่าลูกใหญ่มันมีในแล้วเพิ่นบ่ค่อยมัก ส่วนมากเขาจะมักกินแบบนี้นะขายในร้านขายซูเปอร์มาร์เก็ตประมาณนี้จ้ะ ประมาณพอดีกิน ของเพิ่นแต่ว่าของเฮานี่ลูกน้อยโพดเนาะ แค่ในบ้านพักนี่ก็จะบ่แม่นเป็นสิบลูกแล้วบ่พี่น้องเอ้ย นี่จ้ะเฉพาะในบ้านพัก ได้เก้าลูกเนาะ แล้วก็เหลือลูกน้อยอีกหลายอยู่จ้ะ อีกสองสามมื้อก็จะได้เก็บอีกเนาะ มื้อนี้มีผึ้ง ผึ้งเข้ามาผสมเกสรให้จ้า บ่ต้องผสมเองแล้วเนาะ สงสัยมื้อนี้ผึ้งเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง นี่จ้ะลูกน้อยๆ เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาเก็บ แล้วก็ไปเก็บข้างนอกอีกเนาะจ้ะเนาะ ข้างนอกก็หลายอยู่พี่น้องเอ๋ย ข้างนอกจ้ะ อีกสองลูกจ้า นี่จะตัดไปเลย อืม มื้อนี้ว่าฝนสิตก สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น แต่ลูกนี้จะเอาไว้ก่อนเนาะจ้ะ ลูกข้างเทิงนี่ ลูกบ่ทันได้อันนี้ปานใด นี่ลูกนี้เก็บไว้ก่อน ต้นนี้ก็มีสองเนาะจ้ะ สองลูก นี่ลูกใหญ่ นี่อีกลูกหนึ่ง หวีตัดยากเด้อ ต้นนี้มีลูกเดียวนะจ๊ะ ลูกใหญ่กว่าหมู่เลย นี่ ตำกินคนเดียวอิ่ม ลูกนี่ รับรอง แซ่บ อันนี้ในกระถางเนาะจ้ะ มีลูกเดียว ลูกใหญ่กว่าหมู่ นี่ ต้นนี้มีสองลูกจ้ะ ในกระถางนี่ก็มีสองลูก ลูกแรก อันนี้ลูกที่สอง นี่จ้า อยู่ในป่านี่อีก สามลูกจ้า มาสรุปกันมื้อนี้พี่น้อง ได้แตงจักลูกเนาะจ้ะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสองลูก ยี่สิบสองลูกจ้า รอบนี้ได้หลายสุดเนาะ แล้วก็มีอยู่บ้านย่าอีกจ้ะ อยู่บ้านย่านี่บ่ได้ค่อยได้รดน้ำเนาะ แล้วแตงพันธุ์เนี่ย ที่มันมีหนามหลายๆเนี่ย มันจะขม บ่รู้ว่ามันเป็นหยังมันบ่พอน้ำมั้ง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้นำเด้อจ้ะเด้อ อยู่ดีมีแฮง สวัสดีค่ะ